แล้วไอ้เรื่อง
ปปท.ไปถามอันนี้ก็ อันนี้ก็อันนี้ก็เอาตายแล้วทีนี้
แล้วนี่เขาเขียนไว้เปล่าล่ะครับ
ถามเด็กๆเด็กก็ไม่รู้ก็คิดว่าทั้งหมดนี่เงินเนวิน
เขามีข้าวด้วยครับ
ข้าวเนวิน พอดูเอาตายแล้วไปเบิกเงินสจ
เฮ้ยเขาไม่เบิกสจ
นี่ว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งให้เมียถูกจับ
เขาเบิกเมียเขา เขาเบิกเงินเมียเขา แล้วไอ้นี่ละฮะ โครงการรับจำนำข้าว จำนำข้าวขาดทุนเป็นแสนแสนล้าน แล้วไปว่าเขาก็บอกก็ช่วยชาวนา
พูดดี
แล้วนี่เอาเงินท้องถิ่นไปเอาก็ช่วยประชาชนในท้องถิ่นให้มีหูกว้างตาไกลไงเป็นการสร้างชาติชนิดหนึ่งสมบูรณ์ไม่รู้อะไรอีกแล้ว
ฮะและปลูกฝังให้เด็กรักกีฬาใช้เวลาว่างในวันหยุดไปกับครอบครัวไปดูกีฬากัน
ไม่หรือ
เด็กนี่เป็นลูกของประชาชนใช่ไหม
ฮะ
ก็ใช่
ก็เอาเงินประชาชนนะให้เด็กแล้วมันเสียตรงไหนเอา
ไม่ปัญหามันก็คือ โครงการที่ก็อะไรก็ตามมันผ่านสภาแล้วไม่พอมันต้องผ่านการ เห็นชอบของท่านผู้ว่าราชการด้วย แต่ปรากฏว่าผู้ว่าก็ไม่ได้เซ็น
ผู้ว่า เอ้า
ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างเดียว
ถามว่าผู้ว่ารู้ไหมงานนี้
ไม่รู้เพิ่งรู้ตอนผมพูดนี่แหละ รู้ตอนปปท.ไปถามนี่แหละผู้ว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำนะ แล้วจะเถียงก็ไม่ได้เพราะว่าชัยนาทผิดแล้ว
อืม
ชัยนาทเหมือนกันเอาเงินไปสนับสนุนในไอสนามฟุตบอลของเอกชนเขา
เดี๋ยว
อืม
ก็ดีครับ
หมดท่าเลย
ผมว่ามันก็สร้างคนอ่ะนะ ดีกว่าเงินไปกินฟรีๆ700,000 800,000 ล้านเนี่ยเราได้อะไรบ้างฮะ
เอาก็ได้ข้าวเน่าไว้
แล้วพอจะเอาเรื่องเขาก็บอกเอ้าก็ช่วยประชาชนช่วยชาวนาแล้วเอาอะไรเที่ยวหน้าโลกตั้งลงเลือกตั้งก็ได้ด้วยเอา
ฮะ
นะ
ฮะ
เห็นไหม
จริงๆ
เลือกตั้งคราวหน้าก็ประกาศนโยบายข้อแรกทำบ่อนคาสิโน
แล้วเนี่ยทำให้เด็ก พัฒนาการกีฬาให้เด็กรักกีฬารักฟุตบอลขึ้นมาแล้วเป็นไงล่ะครับเอาเงินกับประเทศชาติทำให้ชาติเจริญให้เด็กเจริญมันเสียหายตรงไหนอะครับ แล้วเป็นไงฮะเอาผิดได้ไหมครับเอาผมช่วยชาวนาเอา
ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็รอวัดใจพิษณุเครือสั้น
แล้วมีกฎหมายห้ามซะที่ไหน
ว่าท่าน
ยาว
จะยาวท่านจะเอายังไง เพราะท่านเป็นบุญส่งเรื่องไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ประเทศไทย
ก็ไม่เป็นไรฮะประชาชนไทยก็เท่าเดิม
ฮะ
เหมือนเดิม
จน
เรา
เหมือนเดิมมีหน้าที่ก้มหน้า
ฮะ
คนไทยทุกคนเนี่ย
ก้มตาเสียภาษีเหมือนเดิม
เป็นคนที่จิตใจดีฮะ
ฮะ
มักจะอะไรอภัยเสมออภัยเสมอ
อืม
อภัยให้เขาอย่าไปคิดอะไร
คนไทยชอบคิดเป็นเรื่องเล็กน้อยไงฮะเล็กน้อยไม่ใส่ใจ
ครับ
นะ
ใช่ไหมฮะอย่าไปใส่ใจเ
<laughs> ฮะ
ไอ้ช่าง
พราะว่า
อืม
ทุกบาททุกตังค์น่ะเขาเอาไปให้เด็กเชียร์กีฬาเนี่ยเขาควักจากกระเป๋าคุณป่ะ
อืม ครับ
สมบูรณ์เสียสักบาทไหม
มันก็ภาษีคนทั้งประเทศนั่นแหละ
เอาถามว่าคุณเสียสักบาทไหมควักไปจากคุณหรือเปล่า
อาจารย์แต่คน
นี่ไงฮะประชาชนบอกว่าเอ้าเฮ้ยมันเสียเอาเงินภาษีเอาไปใช้ตรงไหนวะ
ฮะ ตรงไหนใช่เพราะ
เงินกูยังอยู่เลยเอา
คนไทยเข้าใจว่าการเสียเนี่ยคือต้องไปเสียด้วยตัวเองไงเสียทางอ้อม
นี่
ใช่ครับ
ไม่รู้คนไทยยังไม่เข้าใจเลยไม่ค่อย
ถ้า
และคุณได้ยินเขาปลูก
ใส่ใจ
พูด
ฝังไหมล่ะเงินของพี่น้องประชาชนที่อยู่นั่นแหละเงินของท่านก็เอาไปยังไงเสียนั่นเสียนั่นไม่ค่อยมีนะฮะ
ฮะ
นี่ถ้าพูดอย่างนี้กำลังจะบอกว่า
ของประชาชนของประชาชน
ก็ เขาตัดสินให้ว่าการศึกษาอันดับ8ก็ถูกแล้วล่ะ
อ่ะ
พักสักครู่ครับ
สมมติว่าเมื่อกี้นี้เราก็คุยถึงเรื่องนักการเมืองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เรามาดูหนุ่มๆคนของเราบ้างไหม
ใครอ่ะ
ให้ผู้ชายหนุ่มๆแถวๆเนี้ย
นะ
ได้รู้บ้างว่าไอ้การเหล่สาวเนี่ยอันตรายยังไง
เออดี
พร้อมไหม ที่เขาบอกว่าพร้อมอยู่แล้วใช่ไหม
พร้อมอยู่แล้ว
นี่ คือว่าหนุ่มเนี่ย
เรื่องราวเป็นยังไง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
สาวเดินอยู่ข้างหน้า
ก็
โอ้เหล่สาวเหล่สาวเหล่สาว
เอาก็ธรรมดาธรรมดาแหละเคยนี่
รายการเหล่ขนาดนั้นนี่อะไรจะเกิดขึ้นคุณลองดูดิ
อาจารย์เท่าก็เคยเหล่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ใครไม่เคยเหล่นี่
เดี๋ยวเราไปชกกันข้างนอกดีไหม
ไม่ครับผมเขาก็เหล่เหมือนกันแหละ
<laughs> คุณเหรอเหล่
เคย
ผมว่าคุณไม่มีแววเลยนะ ฮะ
พูดไปอย่างนั้นแหละ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ฮะ
อย่าเหล่อะไรกันมากนัก
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เป็นเรื่องความทุกข์ ของเขาเรียกว่าคุณนายตำรวจ เนื่องจากว่าสามีของเธอเข้าไปอบรมนะครับ ในเมื่อสามีเข้าไปอบรมก็ถือโอกาสเลยช่วงสามีอบรมนี่แหละทำจดหมายติดสแตมป์ด้วยนะ
เธอภรรยาของตำรวจใช่ไหมครับ
ก็คุณนายไง คุณนายผู้กอง
อ๋อเลยฮะ คนเรานี่กับภาษาไทยเนี่ยนะฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันไปดูที่ตัวคนแล้วบัญญัติศัพท์ขึ้นมาจนกระทั่ง มันเกินไปอ่ะ
เป็นเมียนายร้อยไง
ก็จะเป็นเมียนายร้อยแต่ให้เด็กลูกเล็กๆมาเรียกคุณนาย โอ้โหอะไรสักขนาดนั้น
ก็ คุณนายนายร้อย
นะก็เมียตำรวจคนหนึ่งอ่ะ
นะครับเรื่องเขาเรื่องก็คือ
เขาก็เลยเกิดปัญหาเหลิงกันขึ้นมาไง
ใช่ไหมเป็นเพราะเราเนี่ยเนาะ
ผัวจะไปอบรมใช่ไหมฮะ
ตกลงสามี ของเธอเนี่ยไปเข้าอบรม เธอก็ทราบว่าเมื่อไปเข้าอบรมแล้วก็เขียนจดหมายถึง เขียนเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับ เรียนผู้บัญชาการ วิทยาลัยการตำรวจ เห็นไหม วิทยาการที่ตั้งอยู่ที่ กองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจชั้น3ถนนวิภาวดีรังสิตลาดยาวจตุจักร
คือ คุณสมบูรณ์ครับ
ครับ
คือเริ่มจากว่าเขาจะมีคอร์สอบรม ตำรวจเกิดขึ้น
ไม่ใช่มีกำลังอบรมอยู่
นะฮะและเขาก็สามีของเธอก็ไปอบรมด้วย
เป็นหนึ่งในนั้น
การอบรมนั้นก็แน่นอนว่าต้องอบรมให้ทั้งราชการทั้งความดีทั้งคุณธรรมให้กับตำรวจคนนี้
ก็คืออบรมวินัยอบรมจริยธรรมสำนึก
ทุกคนทุกคน ครับ แล้วบางคนก็ที่เป็นภรรยาก็รู้นิสัยของสามีรู้สันดานของสามี
ให้ตำรวจเป็น กำพืช
ไอ้ตัวเองปรับปรุงเองไม่ได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
ก็เลยเขียนหนังสือถึงผู้บังคับบัญชา
ใช่
ว่าไงครับ
เรียนผู้บัญชาการวิทยาลัยการตำรวจที่เคารพ ดิฉันมีสามีมาเรียนอบรมหลักสูตรผู้กำกับ
เจ็บปวด
เวลานี้ค่ะ
อยู่ในนี้ด้วย
อยู่ในนี้แหละ จากที่ได้เห็นตารางเรียนแล้วภรรยาก็ได้เห็นดูตารางเรียนรอบคอบนะ
อืม
เป็นภรรยาที่น่ารักคันทีเดียวแหละ เห็นว่ามีแต่ พวกผู้นำ จิปาถะ จึงเรียนมาในฐานะที่ฉันก็จบมาหลายหลักสูตร
เอาสิเอา
ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท จึงเสนอแนะนำให้อบรมการปฏิบัติตนที่บ้าน และที่ทำงานด้วยค่ะ หลักสูตรที่ต้องดูแล้วมันไม่มี หลักสูตรการปฏิบัติตัวที่บ้านและที่ทำงานไม่มีเลย
ที่จริงต้องมีนะ
เธอก็เขียนไป
เออต้องใส่ไปด้วยนะฮะ
ก็ต้องที่หลังก็ต้องเชิญอาจารย์อาธรไปเป็นวิทยากรสิไปเป็นอาจารย์บ้างสิท่านผบ.เธอบอกว่าคือ
แล้ว
สามีชอบเป็นคนมักง่าย
<laughs>
ขอไปที่
อืม
ทำอะไรที่บ้านก็รก
ตายแล้ว <laughs> เอาสามีไปประจานซะแล้ว
ไม่เป็นระเบียบ
ฮะ
นี่
ไม่เก็บของ ชอบวางกองไว้ คนมาทำตามหลังเปิดน้ำเปิดไฟที่บ้านทิ้งไว้จนเคยตัว
นี่
ถ้าหากไปบริหารโรงพัก
<laughs> ผมว่าเยี่ยมนะผมชื่นชมนะ
เพราะว่าอย่างนี้ท่านสมยศต้องให้รางวัลนะ
เนี่ยต้องให้รางวัลภรรยาท่านผู้นี้เลยนะฮะ
ภาษาอะไรจับนายบินไปให้รางวัลต้องให้คุณนายคนนี้แหละ และถ้าไปบริหารโรงพักคงจะลกหน้าดู
<laughs> ดีมากครับคุณนะคุณดีมากเลยครับ
เป็นที่ดูถูกของประชาชนเขา
โอ้โห
อืม
เห็นไหม
อันนี้เขามองการไกล
ผมอยากเอาภรรยาสมจบปริญญาโทนะ
อ่า
น่าจะไปเป็นวิทยากรอบรมสามีเนี่ย
อืม
อยากให้อบรมให้เข้ม เป็นถึงนายตำรวจผู้ใหญ่แล้ว ทำตัวแบบเด็กๆลองสอนให้ทำ5 สอดูบ้างสิคะ
<laughs>
สาสาอะไรต่างๆนี่นะ
เออใช่
ฮะ
5 สอนี่
ฮะ อืม
ดิฉันว่าถ้าทำได้ มีผลต่อที่ทำงานที่ดูสะอาดไม่สกปรก
โอ้แล้วผู้กำกับซะด้วยนะ ระดับหัวหน้าเลย
อบรม ผู้กำกับ
โอ้โห
จบแล้วก็จะเป็นผู้กำกับไง
จะจบยังเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะหวังว่าหลักสูตรนี้จะปรับเปลี่ยนนิสัยสามีได้นะคะ
ดิฉัน
จากภรรยานายตำรวจระดับสัญญาบัตรนะคะ
โอ้โห
อันหนึ่งปัจจุบันผู้บัญชาการการศึกษา วิทยาการตำรวจปัจจุบันก็คือท่านพลตำรวจโท พรหมธรภาคอัด
อืม
ท่านพลตำรวจโท ภาคอัดนี่ กลัวว่า คุณนายตำรวจจะว่าผอ.ไม่พูดถ้ากับเฟซบุ๊กให้คนเห็นเลย
ชื่นชม
ว่ามีลูกศิษย์ท่านประพฤติตัวซกมกอย่างนี้แหละ
นี่แสดงว่าท่านฉลาด
อารมณ์อยู่ด้วย
แล้วก็ ต่อไปนี้นะ สามีใครก็แล้วแต่ระวังตัวแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าจะไม่เจอภรรยาแบบนี้สิครับ อันนี้เขาเรียกว่ามาตาภรรยา
นี่ผมว่านะ
พูดภรรยาที่ทำตัว เหมือนแม่ได้
ประเภทที่ภาพลักษณ์หรืออัตลักษณ์ที่บอกว่า เห็นเมียตำรวจชอบเล่น เข้าโรงเรียนตอนกลางวันนะ
ฮะ
<laughs> เข้าโรงเรียน <laughs> คณิตศาสตร์
ไปเรียนคณิตศาสตร์
ลบไปหมดทันทีเลยนะ
ฮะ
บอกว่าไอ้ตำรวจสกปรก ชอบเปิดน้ำเปิดไฟและอย่างนี้จะไปบริหารโรงพัก มันก็เป็นที่หน้าขายหน้าของประชาชนเขาเนี่ย
โอ้ที่เขาขอบคุณนะฮะ
โอ้ยคำพูดนี่
แบบอย่างนี้นะผมว่าทาง
คืออย่างนี้
สมยศเนี่ยต้องให้รางวัล
สมยศถ้า
ครับ
ผมว่าถ้าอ่านเจอนะ ไม่รู้ตื่นหรือยังปานนี้ ก็ควรจะไปให้รางวัล น้อยนักน้อยหนาที่ คนใกล้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่ตำหนินะเขาเรียกเป็นการชี้ทางสว่าง
ชี้ทางเขาเรียกชี้ขุมทรัพย์
ภรรยาเขารู้แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยตำรวจสถาบันตำรวจเป็นที่ดูถูกประชาชนจริงๆเธอคงจะเจตนาจะสอน ตำรวจทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่สอนเฉพาะสามีตัวเอง
ครับ อันนี้นะผมว่า มันยังเปิดชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าสามีเขารู้ ว่าเป็นใคร เขารู้เพราะลีลาอย่างเนี้ยเมียเคยอบรมมาตลอดอยู่แล้ว
ก็รู้ในจบปริญญาโท
แล้วทำตัวเป็นในตำรวจด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่
แล้วเกรงใจกันปกติเกรงใจผมว่าอันเนี้ยภรรยาเนี่ยต้องอายุมากกว่าท่านผู้กำกับ
เหรอ
สองเป็นครูหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ แต่เป็นสุภาพสตรีที่น่าชื่นชมนะครับ
ทำไมจึงว่าเป็น
แสดงตัวท่านเองเนี่ยมีระเบียบดีมาก
คุณวุฒิวัยวุฒิ
นะฮะมีระเบียบดีมากถ้าได้ภรรยาแบบนี้ก็เรียกว่ามารดาภรรยาเทียบเท่ามารดา
ครับ
มาตามารดา
ได้แม่คนที่สอง
มันอะไรอะไรมารดา มาตาภรรยาอะไรไงเนี่ยฮะบัดการเป็นภรรยามีอยู่7แบบ
มาตุลา โอ้พี่
โจราภรรยาก็มี
เหรอ
มีหลายชนิด มันมีหลายแบบภรรยา
ใน7แบบนี้ใช้ได้กี่แบบอะ
ในแบบนี้เป็นแบบเหมือนว่าเป็นเหมือนมันประหนึ่งเป็นมารดา
เป็นครูนะ
มารดาไม่ใช่ไปข่มไปเลยนะคือว่าดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมแล้วสามีก็รู้สึกว่าให้ความเคารพ
ฮะ
นี่
เคารพไม่ได้ว่ากลัวเมียนะ
พอพูดผมนึกถึงนะ
ฮะ
เวลาลูกหลานติดยงติดยานี่ บางคนนี่ เจตนาเลยนะ ไปไม่ไหวไปบอกผู้กำกับจับให้หน่อยเถอะ พอจับไปแล้วออกจากคุกมาก็หวังว่า คุกจะสอนลูกให้เป็นเด็กดี ก็เหมือนกันกับท่านไพบูลย์ผมนั่นแหละมันโรงเรียนสอนโจร <laughs> เข้าคุกออกมามันโรงเรียนสอนโจร
ฟังศาลตัดสินบอกว่าจะได้อบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีให้เกิดการเข็ดหลาบในการกระทำผิด <laughs> ก็ลูกจะได้เป็นคนดีออกมา มันเป็นโจรน่ะ
ฮะ
เสียใจเลย ก็
นี่ก็หวังนะครับหวังว่าจบโรงเรียนผู้กำกับออกมาแล้วจบหลักสูตรแล้วก็น่าจะได้เป็น ผู้กำกับหรือว่าที่ผู้กำกับที่สะอาดดูแลประชาชน ไม่บ้าตามใครเป็นคนสนับสนุนให้คนเล่นการพนัน
ผมถามว่า วันนี้เนี่ย คู่นี้ยังอยู่กันดีหรือเปล่า
ไม่ตอนนี้ไปอบรมเขาให้นอนที่ค่าย
ไม่ เดี๋ยวจบออกมาเนี่ยพอรู้จดหมายของใครเนี่ยคู่นี้จะยังอยู่ดีหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าอยู่ดี
อยู่ดี
เพราะว่าดูวิธีการพูดของภรรยาท่านแล้วเนี่ยเป็นคนมั่นคงพอสมควร
ใช่
เป็นคนเอาจริงเอาจังนะครับ
แต่รู้ดีนะว่า
ที่ท่านพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้สามีปรับตัวเพื่อตัวแกเลยนะเพื่อสังคมจริงๆอันนี้
ทำเพื่อสังคมนะ
ฮะ
ต้องได้รางวัลฮะ
อย่าให้โรงพักสกปรก
ครับ
เป็นที่ดูถูกเหยียดหยามของประชาชนเขาเนี่ย
ท่านก็บอกว่า
โอ้โห
ท่านผู้อะไรนะหัวหน้า ท่านคะ ไปเป็นผู้กำกับได้ไงอยู่บ้านมันยังช่วยเลย
ฮะ
แบบนี้แหละ
ใช่
แบบนี้แหละ
เหมือนสไตล์ท่าน
แต่ถ้าว่าวิธีการพูดของท่านเนี่ยมีวุฒิภาวะ
สัปดาห์ก่อนจำได้ไหมที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ไปที่กองปราบ ผมก็ถือว่ามาบ้านเก่านะ ท่านก็บอกว่า ยังไงเราเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีหน้าที่รับใช้ประชาชนเนี่ยอย่าให้ประชาชนเขาผิดหวังนะ ท่านพูดอันนั้นจับแหลกเลยละ
ครับ เมื่อวานนี้วัชระเพชรทอง น้องๆของคุณ แกบอกว่ารู้นะ มีนายทุนผูกขาดบ่อน
<laughs> วัชระเพิ่งรู้ละ
แล้วอยู่เบื้องหลังด้วย จะยื่นปปช.ฮะจะฟันผบ.ตร.
ที่รู้เนี่ยรู้จักพี่วิราช
ฮะ
รู้จักท่านวิราชท่านพิทักษ์
จะ และจะเรียกร้องเรียนในการปมถอดยศก็จะเอาด้วย วันนี้พรุ่งนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ดิ
วันจันทร์เนี่ยนะ
วันจันทร์นี้ นี่พูดเมื่อวานเองวัชระพูดเมื่อวานเองฮะ
ครับ พูดถูก
กรณีที่ พลตำรวจเอกสมยศ
ณคาสิโน
ณคาสิโน แล้วก็อุตส่าห์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ มีท่าทีสนับสนุนแนวคิดของคณะสมาชิกสปช12 ตัวคนนั้น